ยังไงเหนือพระรามไดอารี่ยังไงบ้างเล่าสีเล่าสี เล่าสีเล่าสีชอบไหม ชอบ moment เหนือพระรามไหม โอลาโอลา เขาถามวอเขาถามว่าแล้วอย่างนี้จะเข้าได้เหรอ
ฮะ
แล้วอย่างนี้จะเข้าได้เหรอ
ได้ถ้าเกิดคุณถอดเสื้อแล้วแปลงเสื้อเป็นแมสไง
อ๋อเป็นอีก feel หนึ่งเงี้ยเหรอ
ครับ ทดสอบ
ยังไงยังไงยังไงอะไหนลองเลย
นี่
ฟืบ
อย่างนี้
แก <laughs> เอ้ย เหมือนเลยแต่มันเหมือนอะไรปะ มันก่อสร้างเดี๋ยวปะอ๋อนินจาเป็น
นินจา
feel นินจาเนาะ
ให้ดู ส่องให้ดูเลย
เอาเป็น feel แค่
ใช่
อ่ะอันนี้คือแบบเป็นวิธีอย่างนี้ อันนี้คือเวลาเข้าห้างต้องทำใส่แมสอย่างนี้ เหลือแค่นี้พอ อันนี้เป็นหนึ่งวิธีนะฮะสำหรับใครที่อยากเข้าห้าง พี่อสอน พี่อซึ่งสอนเราบอกแล้ว พักผ่อนเถอะออริยิน อ่ะมาแชร์กันหน่อยเป็นไงบ้างเหนือพระรามไดรี่ ไหนๆเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เมื่อกี้ก่อน พี่พร้อมเสียการสุดๆกำลังทวิตอยู่นะเนี่ย พร้อมล่มเรือเหมือนยินเลยครับพี่อ่านได้จริงดิวะ <laughs> น่ารักกุ๊กกิ๊ก ยามไม่เข้าป้าถามจริงคิดว่าเหมือนมาปล้นนะ <laughs> คุณพร้อม วันนี้คุณพร้อมแบบได้อยู่นะไลน์ทีวีอ่ะคุณอาร์เตอร์บอย ตอนนี้เทรนอยู่อันดับที่ไหนแล้วเนี่ยเทรนทวิตเตอร์เนี่ยไม่ได้เข้าไปดูเลย ทุกคนอยู่อันดับที่ไหนแล้วกี่ทวิตแล้วตอนนี้ เกิน 500,000 ยัง ปั่นจนนิ้วล็อกแล้วเขินแล้วคุณพร้อม วลีเด็ด I don't care I have พี่เหนือเฮ้ยยะ <laughs> พี่พร้อมน่าจะเขินแหละเชื่อดิ เราจะไม่ชิปคนเป็นแฟนกันที่หนึ่งจ้าเฮ้ยแกเอาดีๆถ้าที่หนึ่งนี่กับกรีดแล้วนะ ถ้าที่หนึ่งนี่คือหยิ่นกับบอคือแบบร้องแล้วนะ
เดี๋ยวไลฟ์แล้ว
<laughs> เอาอะไรทำไมตัดหน้าเหรอ
ตัดหน้า
ตัดหน้าน้องไม่ได้
สกัดดาวรุ่ง
สกัดดาวรุ่งน้องไม่ได้พี่วอ เกิน500,000แล้วค่ะเฮ้ยแกพลังเอ็นออฟเลิฟน่ารักที่สุดเลย ดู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  ทวิตแกล้ง สู้ๆนะครับทุกคนได้ที่หนึ่งผมไม่ได้ดีใจเท่าทุกคนทำเพื่อผมเลยหุย ยิน
เขาจะหาว่าพี่อันเป็นแคสโนวาหรือเปล่า
Another Boy บอกว่า สู้ๆนะครับทุกคนได้ที่หนึ่งผมไม่ดีใจเท่าทุกคนทำเพื่อผมเลย ตอนนี้500,000กว่าทวิตแล้ว เอาแล้วคุณยิน
คืออะไรคือเอาแฮชแท็กไปตั้งเหรอ
ไม่คือนางพิมพ์อ่านแล้วนางบอกให้ปักหมุดอ่ะได้ปักหมุดก่อน
ทำเป็นเท่ไปงั้นแหละในใจก็หวังที่หนึ่งอะ
เออ
อย่าให้พูดเลยกูรู้จัก
ไม่เป็นไรลูกทุกคนทำดีมากแล้วเทรนไม่ขึ้นเดี๋ยวรอไว้รอแบบ on air End of Love EP 9มันเป็น
อันนี้มันแค่เกินๆนะ
feel แบบเกินๆเพราะเดี๋ยวต้องรอบีกลับมาเข้าไปในเรื่องก่อนปะถึงจะอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวรอพวกผมสองคนเข้าไปอยู่ในเรื่องก่อนครับ
กดยับ
ขึ้นไหม น่าจะขึ้นเนาะ
กดยับ
ก็เทรนโลกวันนั้นแหละครับวันไหนมีซีนก็เทรนโลกวันนั้น
วันไหนมีแบบวีมาก็คือ
เทรนโลก
เฮ้ย แก
เอาดิ
ฉันมาขึ้นนะ เพื่อพ่อเพื่อแม่ทุกคนทำได้ แล้วมีวันนั้นมีคอมเมนต์หนึ่งว่าอะไรปะปั่นเพื่อพ่อ
เอาดิ
ใจเย็นก่อนเดี๋ยวมันปลิว หยิ่นพร้อมเท่ากับสกาสลอง2 ปีเวอร์ชันผู้ชาย อันนี้คืออะไรอีกวะอะแดปใหม่เหรอ
เนี่ยง่าย
ยังไง
หนึ่งสอง
อะไรงี้มันจะเข้าห้างได้เหรอเซเว่น
ได้คือปิดตรงนี้
ไม่ฉันกลัวแบบเขาจะหาว่าเรามาปล้นปะ คือเธอสอนฉันแบบใส่แมสอย่างเงี้ย
นินจาฮาตาลีฮาตาลี
พร้อมโดนแกงใช่แกงหม้อใหญ่เลย ยินหนึ่งคำดีคำว่าไอพร้อมอีกแล้วเหรอดีเร็วหนึ่งคำ
มันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วล่ะครับ
เออ
ไอ้พร้อม
อุ้ยเพิ่งแป๊บนึงขออ่านคอมเมนต์พร้อมก่อนต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตาม End of Love ถึงแม้ว่าพวกพี่ๆของผมไม่ได้ซึ้งเท่าผมขอบคุณจริงๆครับเอาแล้ว อ่ะปักหมุดให้
ใหญ่อะ
ไม่พูดแล้วกันเนาะไม่ตอบโต้เลย
ไม่ต้องอะไร
ใช่ไหม
เด็กหนุ่ม
เพิ่งมีซีนนะ
เออ
นี่เป็นมูหลาดแล้วนะ
มูลาด
ไม่คือแบบนางสอนแบบว่าเวลาแบบถ้าคนลืมแมสอะไรเงี้ยให้แบบ ทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
ไม่ของพี่อะสเต็ปพี่มันผิด
ยังไง คือมันต้องแนวนี้ใช่ไหม
คุณรู้จัก คุณรู้จักมูลาดไหม
เออก็คือต้องแนวนี้เนาะ
เล่น ROV ป่ะ
เออ ก็คือต้องแนวนี้เลยเหรอ
ตาลีบัน
<laughs> แกเหมือนอยู่กลุ่มแบบ เอออย่างนี้คือเข้าห้างได้เหรอ
ใช่
เออสบายมากอ่ะโอเครู้เรื่อง เข้าห้าง ปาลาบา
อ่ะ
กลุ่มตาลีบันมาก เขาบอกว่าจะไปตัดอ้อยหรือไปคุกคะ <laughs> แกไม่ได้ <laughs> ทุกคนขอบคุณมากเจอกันสัปดาห์หน้าว่าจะมีอะไรให้ดูอีกรอติดตามนะจ๊ะ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อีกแล้วแต่เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นแล้วแหละเหนือพระราม on air แล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาจะให้ออกกองได้แล้วรออีกหน่อยนึงนะจ๊ะ ยินส่งท้ายดีคำว่า
คำว่า
ไม่ไม่ไม่อย่าไปปั่นให้มัน
พ่อขอแทนลูก <laughs> ไอ้เหรอ พี่วออยากขออะไรเปล่า
ไม่ไม่
บอกว่าอยากขอ พ่ออยากขออะไร
ฮะ
อยากขออะไร
เดี๋ยวผมจะ live stream นะครับ
เฮ้ย
พี่วอขอให้ผมเงียบผมก็จะเงียบ
ใช่
เฮ้ยเอาคือง่ายๆว่าเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องเกมอีกเหรอ จะเป็นเกมอะไรอะเซอร์ไพรส์
ฮะ ผมจะผันตัวมาเป็นเกมเมอร์แล้ว
เฮ้ยเอาดีๆ
จริง
ขอขอบคุณบ้าคืออย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
เออ
เลิกเล่นเกมไปนะผมจะไป donate
ก็ให้น้องผมหน่อยครับ
อ่ะยังไงยินพูดเนาะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ซีรีส์น้องจะออกแล้วนะครับ ก็ให้ซีนน้องผมนิดนึงนะครับ
เออ
อันนี้วันนี้ก็ขอซีนซึ้งมาเยอะแล้วนี่
ใช่ <laughs> โอเคไปแล้วขอบคุณทุกคนมากเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่นะฮะ next episode บ๊ายบายทุกคนอยากเห็นหน้าพี่แบงค์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราให้ดู
โอ๊ยไม่ ไม่อยากทาสิวบ้างอ่ะมีอะไรทาสิวไหม
บ๊ายบายไปแล้ว เอ้ยน้องอาซี อ่ะอาจจะได้เห็นเม้นต์ก่อนเข้านอน XN of Love อีกนะจ๊ะ คือคนต้องรอติดตามนะเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะกด Subscribe กันเยอะๆช่อง RC เม้นต์ก่อนเข้านอน บอกเลยว่าสุด บ๊ายบายฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย